ต้องขอนำเรียนอย่างนี้ครับว่า ในส่วนของงานปีนี้มันเป็นงานที่เรามาบูรณาการร่วมกันระหว่างงานภูมิศิลป์ถิ่นวัฒนธรรม นะครับกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน คำว่ากลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนคือมี6จังหวัดนะครับซึ่งก็จะมีตั้งแต่ชัยนาทอยุธยาลพบุรีสระบุรี สิงห์บุรี นะครับ แล้วก็อ่างทองนะครับทั้ง6จังหวัดเนี่ยซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยเราจัดงานอยู่ที่บริเวณศาลากลางจังหวัด ขณะเดียวกันงาน ของดีเมืองอ่างทองและงานกาชาดก็ใช้บริเวณศาลากลางจังหวัดเช่นเดียวกัน ซึ่งในทุกปีที่ผ่านมาจากการที่ผมได้รับฟังปัญหาเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชน หนึ่งเราอาจจะมีความสะดวกถ้ามองในข้อดีเพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองนะครับแต่สิ่งที่ได้รับการสะท้อนมากที่สุดก็คือเมื่อมีคนมาเที่ยวจำนวนมาก นะครับการจราจร หลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคต่อพี่น้องประชาชนในการสัญจรไปมาด้วยเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันด้วยพื้นที่ของบริเวณศาลากลางก็มีพื้นที่ขนาดเล็ก นะครับเพราะฉะนั้นสโคปของงานเนี่ยมันไม่สามารถที่จะขยายให้ใหญ่ได้เราไม่ต้องการที่จะให้มีเฉพาะคนจังหวัดอ่างทองเที่ยวอย่างเดียวแต่เราต้องการที่จะประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนของดีของจังหวัดเราเนี่ยให้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวได้มามีส่วนร่วมในการมาเที่ยวชมงานด้วย นะครับเพราะงั้นงานภูมิศิลป์ถิ่นวัฒนธรรมนะครับจะเป็นการรวบรวมของดีที่เป็นอัตลักษณ์ของ6จังหวัดนะครับมาร่วมกันในการแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปินนะครับท้องถิ่นพื้นบ้านอาหารการกินพื้นถิ่นพื้นบ้านของทั้ง6จังหวัดตามที่ได้นำเรียนแล้วนะครับขณะเดียวกันเนี่ย งานของดีเมืองอ่างทองและงานกาชาดเนี่ยก็ยังจำเป็นที่จะต้องดำเนินการอยู่ นะครับซึ่งในส่วนของ2งานเนี่ยนะครับเพื่อให้มันเกิดสโคปงานที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็เที่ยวชมงานได้อย่างมีความสุขเนี่ยก็เลยมีการปรับขยายพื้นที่ไปใช้สถานที่ที่เรามีความโดดเด่นอยู่แล้วก็คือที่วัดขุนอินทประมูลซึ่งถ้าหากพี่น้องประชาชนได้ไปชมนะครับในห่วงของการจัดงานที่วัดขุนอินทร์ในหลายๆงานจะมีการประดับไฟแสงสีนะครับที่มีความสวยงามนะด้วยอยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดงานภูมิศิลป์ถิ่นวัฒนธรรม นะครับที่มีบริเวณกว้างขวางซึ่งอันนั้นเนี่ยใช้งบประมาณจากกลุ่มจังหวัดนะครับประมาณ3.5 ล้าน นะครับในขณะเดียวกันงานของดีเมืองอ่างทองและงานกาชาดเราไม่ได้มีงบประมาณแต่เราต้องการที่จะมีกิจกรรมเพื่อหารายได้นะครับจากการที่มีพี่น้องประชาชนมาเที่ยวชมมาบริจาคนะครับต่างๆเนี่ยเพื่อนำรายได้สนับสนุนภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัด ในการไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับที่ยากไร้ด้อยโอกาสประสบภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็น ไฟไหม้วาตภัยต่างๆเหล่านี้เป็นต้น หรือว่าเรื่องของทุนการศึกษาให้เด็กผู้ยากไร้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อใช้สโคป2งานเนี่ยนะครับมาอยู่เนี่ย เราใช้บริเวณพื้นที่ของวัดขุนอินทประมูลซึ่งมีพื้นที่กว้าง ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับของพี่น้องประชาชน สภาพบรรยากาศภูมิทัศน์นะครับของวัดขุนอินทประมูลเนี่ยก็เหมาะกับการเที่ยวชมงานโดยเฉพาะธีมงานปีนี้เนี่ย อยากรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนนะครับที่มาท่องเที่ยวเนี่ยได้สวมใส่ชุดผ้าไทยกันนะครับไปเดินเที่ยวชมงานซึ่งในบริเวณงานปีนี้เนี่ยจะมีการประดับไฟนะครับแสงสีที่สวยงามมีการแสดงมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าพื้นบ้านทั้งในส่วนของกลุ่ม6จังหวัด ขณะเดียวกันในอีกโซนหนึ่งที่เป็นพื้นที่ของกาชาดนะครับทางงานกาชาดเนี่ยเราไม่ได้มีงบประมาณเยอะนะครับมีงบประมาณในการดำเนินการการจัดเตรียมสถานที่ 500,000 บาทนะครับซึ่งรวมแล้วเนี่ยทั้งงานภูมิศิลป์ซึ่งเป็นงบของกลุ่มจังหวัดนะครับมีงบประมาณประมาณ 3.5 ล้าน ส่วนงานของดีเมืองอ่างทองและงานกาชาดซึ่งเราจัดทุกปีเราไม่ได้มีงบประมาณเยอะนะครับแต่มีเงินแค่ 500,000 เนี่ยนะครับแต่ว่าเมื่อบูรณาการนะครับโดยแบ่งโซนของแต่ละกิจกรรมทั้งงานภูมิศิลป์และงานกาชาดเนี่ยสโคปงานในบริเวณวัดขุนอินทร์ มันจะใหญ่ขึ้นคำว่าใหญ่ขึ้นนั่นหมายความว่าสามารถรองรับพี่น้องประชาชนได้นะครับอย่างสะดวกสบายทั้งพื้นที่จอดรถด้วยสภาพบรรยากาศต่างๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ทั้งในส่วนของ พี่น้องประชาชนที่มา ทำการแสดงมาจำหน่ายสินค้านะครับพี่น้องประชาชนที่จะไปเยี่ยมชมงานเนี่ยก็ได้รับความสะดวกสบายขึ้น นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับกิจกรรมในส่วนของงานกาชาดนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยเราจะมีในเรื่องของการตักไข่หรือมัจฉากาชาดหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นรูปแบบหนึ่งของการพนันนะครับซึ่งตามมติมหาเถรสมาคมเนี่ย ไม่ให้มีการจัดเล่นการพนันภายในบริเวณวัดถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของงานกาชาดที่เราทำเพื่อสาธารณกุศลแต่เราก็ไม่อยากจะไปขัดกับมติของมหาเถรสมาคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบของการจัดงานกาชาดปีนี้ก็จะเป็นเรื่องของ1เรื่องของการประกวดร้องเพลงของกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านของท้องถิ่นนะครับแล้วก็ของครูของกลุ่มอสม.ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับเป็นกิจกรรมแข่งขันการร้องเพลงนะครับแล้วพี่น้องประชาชนก็สามารถสนับสนุนภารกิจกาชาดเช่นการไปเชียร์นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องถิ่นหรือว่ากลุ่มอสม.หรือญาติพี่น้องที่ท่านเข้าไปร่วมประกวดนะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งของการหารายได้สมทบเข้ากับเหล่ากาชาดอีกประการหนึ่งนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ การแสดงต่างๆการรับบริจาคเนี่ยนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเมื่อไม่ได้มีการจัด จับฉลาก ชิงโชคหรืออะไรต่างๆนะครับหรือว่ามัจฉากาชาดตักไข่เนี่ย นะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมาร่วมทำบุญบริจาค ทรัพย์ปัจจัยเนี่ยให้กับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองนะครับ โดยเงินที่ท่านบริจาคเนี่ยเมื่อออกใบเสร็จของทางเหล่ากาชาดจังหวัดแล้วเนี่ยท่านสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้2เท่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยนอกเหนือจากการทำบุญแล้วท่านก็สามารถที่จะนำใบเสร็จเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ แล้วเงินกิจกรรมต่างๆ ที่ได้จากการบริจาคเข้าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัด ก็จะใช้ในกิจกรรมช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องภัยพิบัติต่างๆ การสนับสนุนช่วยเหลือ ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะครับ ให้ผู้ยากไร้ เรื่องทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่ด้อยโอกาสต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็น กิจกรรมนะครับที่ต้องการที่จะหารายได้เข้ามานะครับ เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เราขยับไปตรงโน้นนะครับ ในปีต่อไปเนี่ยเราคงจะต้องมาดูว่าถ้าเราต้องการที่จะจัดกิจกรรมกาชาดเรื่องของการตักไข่เรื่องของการมาทำกิจกรรมเหล่านี้ เราอาจจะใช้บริเวณด้านนอกที่อยู่นอกเหนือจากบริเวณวัดซึ่งตอนนี้กำลังไปศึกษาดูอยู่นะครับ แต่เนื่องจากว่าปีนี้เราต้องการที่จะยกระดับ งานของจังหวัดอ่างทองของเรา เป็นงานที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจาก บริเวณจังหวัดข้างเคียงมาเที่ยวชมงานของพวกเราด้วยเนี่ยนะครับ เพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจมาจับจ่ายใช้สอยให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องไปปรับเปลี่ยนยกระดับงานของจังหวัดเราให้ยิ่งใหญ่ขึ้นครับ สำหรับ สลากกาชาดนะครับ เราเริ่มมีการจำหน่ายไปแล้วนะครับ ฉบับละ 50 บาทนะครับ โดยรางวัลที่1จะเป็นรถปิกอัพ 4 ประตูนะครับ แล้วก็รางวัลที่2ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ มีทองคำหนัก 50 สตางค์นะครับ แล้วก็มีเครื่องซักผ้านะครับ หม้อหุงข้าวพัดลมต่างๆ เหล่านี้นะครับ เราจะจำหน่ายตั้งแต่จริงๆจำหน่ายมาหลายวันแล้วนะครับ ก็สิ้นสุดการจำหน่ายจนถึงวันที่ 3 เมษายน 2568 นะครับ โดยจะมีการหมุนสลากนะครับ ในเวลา 16 นาฬิกาที่ห้องประชุมชั้น 2 ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงของการ ไม่ให้เกิดเรื่องของการพนันอย่างที่ผมบอกนำเรียนนะครับ แม้กระทั่งเรื่องของการออกสลากต่างๆ เหล่านี้นะครับ แล้วก็ด้วยสภาพพื้นที่เนี่ยก็จะให้มีการจัดทำไลฟ์สดสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ พี่น้องประชาชนที่สนใจที่จะดูเรื่องของการหมุนรางวัลก็สามารถที่จะไปร่วม ได้ที่บริเวณชั้น 2 ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ หรือติดตามได้ทาง Facebook ไลฟ์หรืออะไรต่างๆ ของสำนักงานประชาสัมพันธ์แล้วก็เพจสื่อท้องถิ่นนะครับของจังหวัดอ่างทองครับ ผมคิดว่าปีนี้นะครับเป็นมิติใหม่ของจังหวัดอ่างทองในการจัดงานนะครับ ซึ่งเรามีเส้นทางเชื่อมโยงกับจังหวัดข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นอยุธยาลพบุรีสระบุรีชัยนาทสิงห์บุรีเนี่ย นะครับ เรามีจุดเด่นไม่แพ้จังหวัด อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ท่านมาเที่ยวชมนะครับ งานภูมิศิลป์ถิ่นวัฒนธรรม งานของดีเมืองอ่างทองและงานกาชาดประจำปี 2568 ที่วัดขุนอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองครับ แต่งกายย้อนยุคนะครับด้วยผ้าไทยนะครับ มาร่วมชมชิมช็อปแชะนะครับ งานของจังหวัดเรานะรับรองท่านไม่ผิดหวังนะครับ มาชมแสงสีเสียง ซึ่งจะเป็นมิติใหม่ของจังหวัดอ่างทองนะครับ ที่ท่านจะได้มาเช็คอินนะครับ มาถ่ายรูปที่สวยงามนะครับ รวมทั้งได้มาสักการะพระพุทธไสยาสน์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ใหญ่ที่สุดนะครับของจังหวัดเรานะครับ แล้วก็ มารับพรร่วมกัน แล้วก็ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขครับ
เพราะที่นี่คืออ่างทอง เพราะที่นี่คืออ่างทองเพราะที่นี่อ่างทองเพราะที่นี่อ่างทองที่นี่อ่างทองลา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 